Пару лямов money on my neck, gold money, rain.
สวัสดีครับ อยู่กับช่วงแนะนำรถกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถใหม่ Suzuki Swift นะครับ ปี 2021 เข้าใหม่ขาวสวยใส เดี๋ยวผมจะพามาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับ มาเลยครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชมรอบคันกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเจาะดูทีละจุดกันเลย มาดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Suzuki Swift ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เจ้ากุญแจ keyless ตัวนี้นะครับ เพียงอยู่ใกล้ก็สามารถเปิดประตูได้โดยไม่ต้องกดที่รีโมทก็ได้นะครับ เพียงแค่กดที่ปุ่มสีดำตัวนี้นะครับ รถก็สามารถเปิดหรือล็อกได้ทันทีเลยนะครับ เลขไมล์น้อยครับ มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้ แล้วก็แอร์ออโต้นะครับคันนี้พวงมาลัย multifunction กันเลยทีเดียว พร้อมกระจกปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ ที่เก็บสัมภาระสามารถพับได้แบบนี้เลยครับ สวยๆกันเลย เก็บสัมภาระได้มากนะครับ ตัวนี้ ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้ เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่ ตัวนี้ซื้อไปเหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียว รถเลขไมล์น้อย รถสวย คอนโซลหน้า สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ ตัวนี้จะได้เป็น แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะครับ ตัวนี้ทั้งสองเลยนะครับ เบาะสวยๆ กลิ่นหอม เบาะไม่มีรอยขาดรอยพับนะครับ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยเนาะ ใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่าง แล้วก็ LINE แอดนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ